สวัสดีจ้า วันนี้ทำงานสวนกันจ้ะแดดดีเนี่ยเอาหญ้ามอสออกจะไม่ได้ทำนานแล้วเนาะมันมันขึ้นมาบนหญ้าจนหญ้าหายหมดเลย <laughs> เนี่ยทำหน้าบ้านโดยหลังบ้านโดยจะจ้างเพื่อนโอลีมาช่วยคนหนึ่งเนาะจริงๆจะจ้างสองคนได้เสร็จเร็วแต่ว่าเขาไม่ว่างกันเนาะเนี่ยเสร็จแล้วนี่ก็จะเอาไปทิ้งวันพรุ่งนี้จ้ะวันนี้เขาไม่เปิดที่ทิ้งจ้ะเสียค่าทิ้งสองยูโรห้าสิบจ้ะเต็มรถพ่วงแล้วก็เลยต้องใส่ถังไว้ <laughs> เดี๋ยวเอารถพ่วงในรถพ่วงไปทิ้งเราก็กลับมาเอาวันนี้อีกเนาะพรุ่งนี้จะถึงจะทิ้งได้เนาะวันนี้เขาปิดแล้วก็ลูกเหนื่อยแล้วทั้งตัดหญ้าด้วยทั้งช่วยเอาออกด้วยเนาะลูกเหนื่อยแล้วโอลิเวอร์พักแล้วด้วยมันก็ไม่หมดนะพี่น้องนี่มันยังอยู่เต็มอยู่เลยนี่น่ะเนี่ยยังอยู่เต็มอยู่เนี่ยหลายหลายมันหลายโพดอากาศมันร้อนไม่ร้อนเต็มที่อะเนาะเพราะแค่นี้หญ้ามอสมันเลยขึ้นเร็วจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะว่าตอนเขาตัดแบบไหนตอนเขาขุดมันขึ้นมาตอนที่กวาดแบบไหนเนาะจ้ะเนาะกวาดใส่ตะกร้าเราไปใส่ถุงจ้ะไปเดี๋ยวต่อคลิปให้ดูจ้ะจ้าขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปมาจ้ะเนาะสวัสดีจ้าเต็มเลย